สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและขอต้อนรับเข้าสู่ PlutoStarChannel นี่ท่านอยู่กับกระผม Mr.oPuTo ในเกม Darksiders นะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าเนี่ย ห่างหายไปนานเนี่ย นานมาก โหช่วง winter นี่เกมลดแหลกเลยซื้อไว้เพียบนะนี่ก็คือหนึ่งในเกมที่ผมซื้อไว้นะก็ มากมายอ่ะอาจจะ cast เยอะก็เอาเกมนี้ให้จบๆก่อนแล้วกันนะก็ ประมาณนั้นนะเล่นเลยแล้วกัน Apocalypse นะผมชอบเล่นแบบยากๆนะ ง่ายๆกูเล่นไม่เป็น ทุกชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากไร้ซึ่งการควบคุมไม่ว่าจะเป็นเทพหรือปีศาจแสงสว่างหรือความมืดล้วนต้องอยู่ในสมดุลของจักรวาล และนั่นเองคือคำพิพากษาจาก Charlotte Council สิ่งมีชีวิตโบราณที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ปกป้องและรักษาสมดุลนี้เอาไว้ แต่ทว่าสมดุลนั้นได้ถูกทำลายลง จนบัดนี้โลกได้จมอยู่ในความพังพินาศ ตกอยู่ในมือของเหล่าปีศาจ และได้กลายเป็นอาณาจักรใหม่ของเหล่าปีศาจไปเสียแล้ว มีข่าวลือว่าวอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดว่ากันว่าเขาเดินทางไปยังโลกและพิพากษามวลมนุษยชาติ แต่อะไรที่ฮอสแมนคนอื่นๆปฏิบัติตนตามความต้องการของคอนซิลโดยไร้ซึ่งความกลัวฟูรี่สไตร์และเดธ คือใคร ก่อนที่ท่านจะรู้จักกับชื่อเหล่านี้ ท่านควรรู้จักกับ เนฟิลิมกลุ่มทูตสวรรค์และปีศาจ พวกเขาได้เปลี่ยนอาณาจักรนับไม่ถ้วนให้กลายเป็นเถ้าธุลี แต่ได้มีเนฟิลิมสี่ตนเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับการฆ่าฟันและเกรงกลัวว่าการกระทำของพวกเขาจะส่งผลร้ายต่อสมดุลและผลที่เกิดขึ้นคือทั้งสี่ได้ถวายตัวเข้ารับใช้ชาเลคอนซิล เพื่อแลกกับพลังที่เกินกว่าจะจินตนาการได้การเกิดขึ้นของฮอสเมนนั้นสร้างความเกรงกลัวเป็นอย่างมาก และภารกิจแรกที่เขาได้รับจากชาเลคอนซิลคือ การกำจัดและทำลายล้างวิญญาณของเหล่าพี่น้องตนเองนั่นเอง และเรื่องราวที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้คือเรื่องราวของหนึ่งในสี่ฮอสเมนแต่เขาไม่ใช่วอ เขาคือคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของชาเลคอนซิลแต่เหนือสิ่งอื่นใดเล่าเขาคือผู้ที่ต้องการจะช่วยเหลือและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องชายตนเอง นามของเขามีอยู่มากมาย Kinslayer ผู้ฆ่าพี่น้อง Executioner มือสังหารและ Death ความตาย เอาละครับก็หลังจากที่ดู cutscene ไปนะก็มาเล่นกันเลยดีกว่าอ่ะ ก็รู้สึกว่ายังเล่าเรื่องต่อนะ
To bargain for war's freedom, Death swore that he would resurrect humanity. But he knew not how this might be done.
ก็จากที่ได้ฟังมาหรืออ่านมานะก็
And so Death rode forth into the icy vale to find the keeper of
เดธเนี่ยจะมาหา Keeper of Secret นะก็คือผู้กุมความลับ นั่นเองหรือผู้เก็บความลับนะ ก็คือเขาต้องการจะพิสูจน์ว่าวอเนี่ย บริสุทธิ์นะไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้เป็นผู้บงการ เหตุของภาคหนึ่งที่เกิดในภาคหนึ่งนะ แต่เนื้อเรื่องของภาคสองนี่ก็คือดำเนินพร้อมๆกับภาคหนึ่งนะก็คือว่า มันอยู่ในช่วงของกันและกันนะฮะคือไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้แบ่งโอเคได้เวลาเล่นแล้วนะ ก็ไปอ่านเนื้อเรื่องมาบ้างนิดหน่อยฮะก็เลยพอจะเล่าได้ โอเคไป Go whenever this pair is able for you อ๋อ C summon or banish อ๋อ กด C นะเพื่อเลือกม้า อ้าว โอ้ย กด alternate นะ to charge with this pair อ๋อ ก็วิ่งนั่นเองนะคิดเผลอไปกดนะเผลอไปกดโดน ไป despair ควบไปเลย ปึ๊บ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  ไปอย่างที่ใจเจ้าต้องการเลย ก็ สัญญานะว่าจะทำเกมนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเกมเล่นนะ โอเคแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนทำยังไงมัน
I have to go alone.
แป๊บนึง อ๋อ เข้าใจแล้วถ้ามีสัญลักษณ์ม้าอยู่ที่มุมขวาตรงข้างบนเนี่ยฮะ มันกำลังจะบอกแล้วว่าเราสามารถใช้ม้าได้นะแต่ว่าถ้าเข้าเขตที่ไม่สามารถใช้ม้าได้มันจะไม่มีนั่นเองนะ Space bar to jump โอเคปึ๊บ โอเคฮะ ไงต่อ อ้าวมีศัตรูให้สู้แล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Alternate to dodge อ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยหลบไปก่อนฮะเล่นระดับยากนี่ต้องหลบเยอะๆฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เลย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ตายยังตายยัง ยังไม่ตายเหรอ ปึ๊บปึ๊บ โอ้มีแต่คลิกซ้ายอันเนี้ย กดอะไรเก็บของอ่ะ กดอะไรเก็บของไม่บอกกูเลย กดอะไรเก็บของอ่ะ กดมั่วๆดูกัน อ๋อกด E กด O เป็น equipment โอ้ยน่ามีของตกอยู่ฮะ อ๋อใส่เลยแล้วกัน ถึงว่ามันจะใส่แล้วมันจะไม่มีอะไรเนี่ยคลิก ไหนเนี่ยอันไหนอันนี้ โอเค ไป โอเค และได้3ครั้ง โอเค ไม่น่าจะยากนะลูก แต่ผมอยากได้จอยมาเล่นมากเลย ไม่อยากเล่นคีย์บอร์ดเท่าไหร่นะ โอเคมาเพื่อนนี้ควรจะเล่นจอยมันน่าจะได้อารมณ์กว่า นะฮะ โอเคแล้วไงเดี๋ยว Find to save War ก็คือหาทางไปช่วยวอลนะฮะ Reach to the top contest เหรอ ให้ขึ้นไปชั้นด้านบนให้ได้ โดดฮะ เพื่อวอลจะอะไรนะเขาเรียก walk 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 มีใน map มีแผนที่มีทางนี้ดีกว่า ฆ่าแล้วกันผมชอบฆ่านะ ฟันตายซะ เอ้ย ตายซะตายซะตายซะเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ อ้าวได้แอคมาว่ะ แล้วไงอะ อาวุธใหญ่เหรอโอเค spacebar spacebar โอเค กดอะไรอะไร ที่ขวาอ๋อโอเค โอ้ย โอ้ยมีขวดยาเพียบเลย ไป Run along the wall ทุบทุบทุบ แล้วไงต่อ Space bar hang wide อ๋อโอเค อ่ะสิครับ จะให้มันอยู่ทำไมแล้วลองอาวุธใหม่ดู เฮ้ย เอ้ย ปุ้มเออละเอ้ยตก ตกเฉยเบยนะ ต้องกลับมาทางนี้ แล้วก็โดดขึ้น เอาโอ้ยมึนมึน ปึ๊บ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  โอเคโดดขึ้นเออนั่นละมีอันนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้แตก เออย่า ปึ้ง หนึ่งสอง ลองผสมมาดูเอ้ยเออ โอ้ได้อาวุธกากว่านะกากว่าที่เรามี อะไร Death can traverse wooden them อ๋อ Death สามารถปีนป่ายในพวกนี้ได้ประมาณนี้ โอเค กด AD to rotate นะ แล้วไงต่อ Hood Shift Space bar โอเค ไม่ต้องอ่านมากฮะ ทำตามที่มันบอกก็พอแล้ว โอเค มีตรงนั้นให้ฆ่าตัวนึง ฆ่าซะ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ฮะ ฮะ เออ แตกเป็นเสียงแตกเป็นเสียง เจออะไรฟันหมดอะโรคจิต โอ้สี่ ใส่สิครับ ใส่ ถึงแม้ว่าหลังๆมันจะมีให้ใส่ดีกว่านี้ก็ <laughs> นะ ไปเลยลุยลุยลุย เอ้ย เอ้ย ทุบ ฟันฟัน ทุบทุบ ทุบ ทุบแตกดิ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยควบคุมไม่อยู่แล้วโอ้โห กดมั่วมานะฮะ คลิกทรงคลิกซ้ายคลิกขวาไปเรื่อยไปเรื่อย รู้สึกว่าคลิกเหมือนผมกดจะเป็นบาร์แล้วมันจะตีลังกาเตะให้ด้วยนะต้องลองดูต้องลองดูเดี๋ยวลองคลิก combo ดู ปุ๊บ ไม่เคยเล่นเกมปีนป่ายอย่างนี้นะเชื่อไหมคนอย่างผมไม่เคยเล่น God of War เชื่อหน่อยเหอะนะ โอเคตรงนู้น มี มึง มาทำไม spacebar นี่นี่นี่แล้วก็ทุบ ทุบอ้าว โอ้กด E execution ได้ ทุบทุบ ชี้ไป300 monster ก็ยังกระจอกอยู่เหมือนเดิมนะ ทุบทุบ ทุบ ทุบ แป๊บเดียวแตกแล้ว ยังง่ายอะไรปานนี้ เฮ้ย1 2 3ทุบ กด E ปุ้งโอ้ยหูฟังกู หูฟังกู อินไปหน่อยอินไปหน่อย ชอบเกมแบบแนวสไตล์แบบทุบแหลกแหกกระเจิงเงี้ยมันสะใจดีนะฮะ ไอ้แก่นั่นน่าจะเป็น Keeper of the Secret หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ อะไรเนี่ย เออ เออเออ ทุบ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 เข้าไป แป๊บหนึ่งแล้วเมาส์จะเร็วเหลือเกินนะลองมันมีให้ปรับอ่ะอ๋ออินโอเค เนี่ย เร็วมากเร็วจนควบคุมไม่อยู่เลยเนี่ย โห ทุบทุบทุบ ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ตายซะตายซะ อยู่ทำไมละมึงมาปีนตรงนี้โอเค monster ยังกระจอกอยู่นะทำอะไรผมไม่ได้เลยตอนนี้ นะ โอเคขึ้นไป ออกไปทางนี้โอเค แล้วไงต่อแล้วไงต่อ เอ้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะ ไอใจแอน น่าจะเป็นบอสด่านแรกฮะ อาร์ติเนตดอทอ๋อโอเค แล้วก็สับสับสับใช่ไหมแล้วก็สับใช่ไหมแล้วก็ค่อยหลบ กด Shift to focus อ๋อโอเค Shift Alternate to เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โดนบอสเลยละ เอ้ย เอ้ย มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรได้ก็แค่โจมตีช้าๆงั้นน่ะโจมตีช้าๆงั้นน่ะมันจะทำอะไรกูได้เหรอ วะฮะฮะฮะ มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกทุบเข้าไปทุบขาเข้าไป มาดิมาดิโอ้โหก็แค่ไอ้กระดูกยักษ์น้ำแข็งเดี๋ยวมึงได้ กระดูกแตกแน่นอน มึงอยู่ไม่ได้อีกนานหรอกอีกทีเดียวอีกทีเดียว ปุ้งไอ้ แปลกฮะ มันก็เป็นแค่เศษน้ำแข็ง งั้นๆน่ะ นะงั้นๆน่ะ ไป ลุยกันต่อนะ โดดไปโดดไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้น อ๋อน่าจะขึ้นลิฟต์หรือเปล่ามาลองหมุนดู ชึบ แค่นี้เหรอนึกว่าจะหมุน แหม อะไรนะอะไรนะเฮ้ย ลิฟต์มึงนี่นะ เฮ้ย จะหล่นจะหล่น อยู่ดีก็มีเศษอะไรตกมานะลิฟต์เกือบพัง โอเค ลุยกันต่อโอ้ชอบเสียงเพลงเกมนี้มากตื่นเต้นเร้าใจใช้ได้นะ ไปไหนต่อกด E ดิกด E กด E ออกเฉย แล้วไงต่อ Let can continue while running on parallel ปึ๊บ space bar อ๋อ ปึ๊บ อ๋อ เอาขึ้นไปสิ โดดไปตรงนี้ปึ๊บ ปั๊บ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  ทำไมมันต้องมีไอเศษซากอะไรตกมาเรื่อยๆนะ หรือว่ามันเป็นฝีมือของ Keeper of Secret นะอันนี้ไม่แน่ใจ ขึ้นไป อือหือมึง ถ้าจะโยนหินอย่างนี้นะมึงลงมาต่อยกับกูเลยดีกว่ามา นะฮะ อ่ะโดดขึ้นไปแล้วก็ปึ๊บชิป โดดปุ๊บ ด้านแรกก็คงเป็นติวเตอร์ฮะแล้วมีอะไรให้ รู้สึกว่าขึ้นแม่บนมั้งใช่ปะ เอาขึ้นมาโอ้ท่าไต่เหมือนลิงเลยนะปึ๊บโอ้ลูดไปโอ้อีกาตึมเลย โอ้มีตรงนี้ตัวหนึ่งเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทุบ ทุบ ปึ้ง มาลุกขึ้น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 มา ลุกขึ้นมา มึงจะมาเยอะแค่ไหนกูก็ไม่กลัวกูก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ทุบเข้าไปดิ ทุบเข้าไปดิปึ้งโอ้โห ช้าไปหน่อยนะช้าไปหน่อยช้าไปหน่อยโดนเลยโดนเลย หรือว่ากล่องเต็มหรือเปล่ากดอะไรกดใช้ยา อ๋อกด1โอเค เสียดายวะเสียดายยาช่างมัน ไปไหนต่อ คุณลงทางลงล่างปะ เพราะว่ามันมีไต่ให้ไต่ไปอ๋อข้างล่าง เมาส์เร็วแล้วเล่นลำบากลำบากนะ แป๊บนึงนะอ๋อเดี๋ยวเมาส์ช้าแล้วโอเคปรับ DPI เมาส์อยู่ฮะ <laughs> แล้วก็โดดไปเลยวะโอเค แล้วไงต่อโดดไปเลย ดูตามแผนที่นะ ที่เขาบอกให้มาทางนี้ก็มาทางนี้ ปึ๊บปึ๊บรู้สึกว่าวิ่งช้าเหลือเกินนะเดทนะ เดท can travel อ๋อสามารถปีนป่ายได้ แล้วก็โดดไปข้างหน้าโดดไปข้างหน้า ใช่ปะโดดไปเรื่อยเอาใจเย็นใจเย็นพี่ โดดไปนี่อ๋อแล้วก็เกี่ยวตรงนี้ ไปไหนต่อ จะปีนอีกนานไหมเนี่ยอ๋อมีเสาตรงนี้ให้เจาะโอเคเกาะ แล้วไงต่อเอาขึ้นด้านบนไม่ใช่ลงมาข้างล่างแล้วกัน ไหนอะ แล้วไหนอะทาง พี่น้องครับทางอยู่ไหน ข้างบนนั้นเหรอ ใช่ปะ ไม่น่าใช่นะมันสูงไปเปล่า ว่ามันสูงไปนะ ใช่มันสูงไปเอิร์ธนั่นแหละตกเลยมึง โอ้ทางไหนวะ หาทางไม่เจอเป็นไปได้ไง ลองปีนขึ้นไปบนสุดดูก่อน อ๋อข้างบนโถไอ้เหี้ยมองไม่เห็น อ๋อตรงนี้ปึ๊บโดดไป ปึ๊บปึ๊บโดดไปปึ๊บแล้วก็โดดมาโอเค let's go ไปไหนอีกอ่ะออกไปฝั่งนู้น โอเคโดดไปแล้วก็ไต่ขึ้นไปข้างบน ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหมาณที่แห่งนี้แล้วที่นี่คือที่ไหนกัน โอ้
Voices. Always voices.
เสีย
Torment without end.
งที่
Keeper of Secrets, I need your help.
อะไรเนี่ย ผู้คุมความลับฉันต้องการความช่วยเหลือจากท่าน
I helped you once before, Horseman.
ฉันเคยช่วยแกมาก่อนแล้วนะฮอส แมน
Look at me now.
ดูที่มาที่ฉันสิ
How I curse that day.
อะไรฮะไอ้คนตัดเดย์
How I curse you.
Careful, Crowfather.
ใจเย็ น
I'm not here to put you out of your misery.
พ่ออีกาอ๋อน่าจะ
Not yet.
I know why you've come.
เป็น เจ้าพ่ออีกามั้ง
Your brother, the one called War, he's been imprisoned by the Charred Council and awaits their judgment. For dooming the Earth, for mankind's extinction. Why should I care about your brother's fate?
Because you know the truth, your secrets can save him.
<laughs> The Council will condemn War, strip him of power, let him rot in oblivion, to hide the truth.
จากที่ฟังก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับวอ
My secrets cannot prove his innocence,
นะ ว่า เดทจะให้ช่วย
Horseman.
No,
อะไรอะ
but they can help me to erase the crime.
ให้ตา Keeper of Secret เนี่ยช่วยเอาความลับอะ
Bring mankind back from extinction.
มาช่วยวอหน่อยอะไรเงี้ย
Madness.
If it's madness, then who better to show me the way?
Should a way exist?
You will find it here.
The Tree of Life.
Tree of Life เหรอคืออะไรวะ
Let me pass.
Not yet. That which you gave me, you will take it back.
In exchange for its secrets, you agreed to keep the amulet.
No. The voices, they curse and threaten without end. They cry to return. You must destroy it!
อ๋อ
I cannot.
You annihilated their flesh. Why do you guard their souls?
มันเป็นสร้อยเขาเรียกอะไรนะที่เก็บ
Open the portal.
กับวิญญาณของเนฟิลิมหรือพี่น้อง
You will not pass while I live.
ของ เดธเอาไว้นะก็ไอตาแก่นี่
So be it.
บอกว่าให้ทำลายทิ้งถ้าไม่ทำลายก็ไม่เปิดประตูให้นะ โอเค คือเดธต้องการจะช่วยเหลือวอนะ
Here your brethren are trapped in eternal torment.
รู้สึกว่าเดธนี่จะเป็น คนที่รักพี่รักน้องมากแต่ว่า ที่ฆ่าเนฟิลิมที่เป็นพวกพี่
Do you wish to join them?
น้องของตัวเองก็เพราะว่า
And what of war?
หน้าที่นะเป็น
Would you kill your brother to save your precious balance?
หน้าที่
He is innocent.
Are you so certain?
Keeper of Secret บอกว่าไอ้วอเนี่ยเป็นคนทำลาย ล้างโลกอะไรพวกเนี้ยแต่เดธก็ยืนการนะว่า เดธไอวอเนี่ยอ้าววอนี่ว่ะ วอเป็นเขาเรียกนะเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ทำไมคุณมาเจอวอตรงเนี้ย confront วอเผชิญหน้าเหรอ โอเคโอเค เอ้ยหลบก่อนหลบก่อนทุบ ทุบ ทุบไปดิเอ้ยเอ้ย ไอ้น้องชายมึงมาจากไหนเนี่ยฮะ ฮะ ทุบไปดิเออ โอ้โหคิดว่าไอ้ดาบกระจอกกระจอกนั่นมันจะสู้กับกูได้ฮะฮะฮะ โอ้โอ้ ทุบเอ้ยโดนไปเลย10 damage โอ้โหโดนอีกทีนึงเออเหอะ โอ้ cutscene ฮะ ตีไปครึ่งหลอดแล้วโอ้โหเอาลืมกดคลิกเออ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  เอออ้าว โอ้โห โดนฟัน นะพลาดเลือดลดเลยมัวแต่อินเนี่ยเกม ทุบ ทุบเอ้ย เอ้ยโอ้ มันไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่กู ติดเล่นไปหน่อยเอง โอ้ยแค่นี้คิดว่า จะล้มกูได้อะฮะ ฮะฮะฮะ ฮะโอ้ย กูจะตายแล้วเนี่ย เออมา เอ้ยอะไรเนี่ยกดชาร์จได้ด้วย เออมาดิ โดดสับแม่งเอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดเหรอขวดเลือดกูไม่ใช่เว้ย ทุบแม่ง ตายซะ เออ แล้วไงแล้วไงกูฆ่ามึงได้แล้วมึงยังจะสู้อีกเหรอฮะ ศึกสายเลือดครับศึกสายเลือด ตุ้ม โอ้โหเสียบทะลุเลยทีเดียว อ๋อ วอเสียบพลาดนะเบสเสียบได้ เอ๊ยยังไงอ้าวมีกาโผล่มา อ้าวตาแก่คีปเปอร์หมายความว่าไงตาแก่เนี่ย จะไปไหน นี่เลยเสียบประจานแม่ง จะเปิดทางให้กูไหม ฮะ มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง
Open the portal.
เปิดทางซะ นี่เลยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไอ้ฮะ สร้อยคอในฟิลิน
Your secrets die with you, old fool.
ไอ้แก่เอ้ย ความลับของแกตายไปพร้อมกับแกนั่นแหละ
But not yours.
ความลับของฉันไม่ใช่ของแก โอ้ย ตาแก่ก็หนีไปนะตาแก่ Keeper of Secret ส่วนเราก็ นอนเจ็บเดียวเนี่ย โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ